สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันครับที่ตั้งอยู่ภายในซอยฉิมพลีสิบสองแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันในกรุงเทพมหานครครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาถ่ายบรรยากาศของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนซึ่งก็จะมีสถานีอยู่ที่สถานีตลิ่งชันตรงจุดนี้นะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านภายในของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันกันครับ เอาครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณทางเข้าด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันกันครับ ก็ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ ยุคนี้นี่พอมีโควิดระบาดนี่ก็ต้องมีการตรวจวัดไข้นะครับผ่านจุดคัดกรองกันในทุกสถานที่นะครับ เนี่ยคือในส่วนของบรรยากาศด้านภายในสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่เขามีการปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ดูค่อนข้างจะมีความสะอาดแล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ นี่จะเป็นในส่วนของที่เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นจุด จำหน่ายพวกตั๋วรถไฟนะครับเนี่ยมีในส่วนของวิธีซื้อตั๋วนะครับเลือกสถานีปลายทางแล้วก็ หยอดเหรียญหรือว่าสอดธนบัตรนะครับ รับตั๋วและเงินทอนนะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของเลือกสถานีนะครับ แล้วก็จะมีในปุ่มเรียกพนักงานนะครับหากว่า มีปัญหานะครับไม่เข้าใจตรงไหนนี่ก็สามารถ กดปุ่มเรียกพนักงานกันได้นะฮะ เนี่ยก็จะมีอยู่หลายเครื่องนะครับ ส่วนเครื่องนี้นี่จะเป็นในส่วนของเครื่องเติมเงินอัตโนมัติครับหรือว่า Add Value Machine นะฮะ ตรงนี้นี่จะเป็นจุดที่ไว้จำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับกับทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีอีกมุมนึงครับก็คือตรงด้านนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูครับ มีอยู่สองด้านนะครับสำหรับ จุดซื้อตั๋วโดยสารนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ จุดที่นั่งพักของผู้โดยสารนะครับนะฮะเก้าอี้ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่ คนมาใช้บริการนี้ยังไม่ค่อยเยอะนะสำหรับในส่วนของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ นี่ก็เข้ามาชมบรรยากาศอีกมุมนึงนะครับ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นทางที่จะลงสู่ ชานชาลาที่หนึ่งแล้วก็ชานชาลาที่สองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่าเขายังมีการปรับปรุงก่อสร้างกันอยู่นะครับเนี่ยครับ ก็จะมีป้ายเขียนว่าห้ามเข้าครับอยู่ระหว่างการบำรุงรักษาแล้วก็ อยู่ระหว่างการทดสอบระบบนะครับ นะครับก็จะปิดอยู่ ทุกส่วนเลยนะครับในส่วนของทางลงชานชาลาที่หนึ่งแล้วก็ชานชาลาที่สองนะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายนะครับ นะครับนาฬิกาประจำสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันก็บอกเวลาประมาณเกือบบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมี ผู้โดยสารมาใช้บริการนี้ไม่เยอะนะครับแล้วก็จะมีรถไฟที่ วิ่งเข้าจอดที่สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะไม่เยอะด้วยนะครับส่วนใหญ่นะก็จะเป็นรถไฟสายใต้นะครับที่จะ ลงไปยังภาคใต้ทั้งในสุไหงโกลกนะครับที่จังหวัดนราธิวาสนะครับชุมทางหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็จะมีลงไปสุราษฎร์ธานีพัทลุงชุมพรนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น โซนภาคตะวันตกนะครับไปทางราชบุรีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับหรือแม้กระทั่งในจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพอย่างนครปฐมนะครับ ก็สำหรับ สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเนี่ยก็จะรองรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถไฟสายใต้แล้วก็ที่จะ มุ่งหน้าไปยังภาคตะวันตกนะครับ เนี่ยคือในส่วนของจุดรอรถไฟเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดรอรถไฟชั่วคราวนะครับส่วนใหญ่คนเขาก็จะมาขึ้นรถไฟกันบริเวณตรงจุดนี้นะที่ผมชี้ดูนะฮะ นะครับรถไฟที่ มุ่งหน้ามาจากทางนี้นะครับก็จะมุ่งไปยังทางภาคใต้นะครับ วันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมก็นั่งรถไฟจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับมาลงที่สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ ก็รถไฟเนี่ยออกเวลาประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็มาถึงนี่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สถานีรถไฟที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ สถานีรถไฟธนบุรีในเขตบางกอกน้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสถานีรถไฟบางบำรุนะครับในเขตบางพลัดนะฮะ ก่อนหน้าสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเนี่ยตลิ่งชันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสถานีรถไฟบางบำรุ นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยตรงกับช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าของการก่อสร้างในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยก็จะ เปิดให้กับประชาชนได้ทดลองนั่งฟรีนะครับเป็นเวลาจำนวนทั้งสิ้นสามเดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับ เดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับโดยจะเปิดให้ประชาชนนั่งฟรีเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมในปีนี้ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ นี่ก็คือในส่วนของเส้นทางรถไฟนะครับ ด้านหน้าของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะฮะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟที่อยู่ในกรุงเทพแต่มีผู้โดยสารที่มาใช้ในแต่ละวันเนี่ยไม่เยอะนะครับ อยู่ในด้านของโซนฝั่งธนบุรีตอนเหนือนะครับ ถนนที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับ สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ถนนบรมราชชนนีนะครับ ก็แถวนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เป็นสถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะครับก็จะเป็นพวก รถทัวร์รถบัสต่างๆครับที่จะมุ่งหน้าไปยังภาคใต้นะฮะ เนี่ยป้ายด้านหน้าที่เห็นไกลๆนะครับก็จะเขียนว่าชุมทางตลิ่งชันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสะพานลอยคนเดินข้ามนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตรงส่วนที่เป็น ทางรถไฟนะครับเนี่ยชุมทางตลิ่งชันนะครับตรงนี้นะครับที่จะเป็นในส่วนของ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ก็จะให้บริการแบบเต็มรูปแบบมีการเก็บเงินเนี่ยในช่วงประมาณปลายปีนี้ครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีการเก็บค่าโดยสารนะฮะ คือสำหรับสายสีแดงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสายสีแดงเข้มแล้วก็สายสีแดงอ่อนนะครับสำหรับสายสีแดงเข้มเนี่ยก็จะมีทั้งสิ้นสิบสถานีครับโดยเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่บริเวณสถานีรังสิตนะครับในจังหวัดปทุมธานีนะครับส่วนในโซนของ สถานีรถไฟ ตลิ่งชันนะครับ ทางด้านของรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะเป็นในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะฮะก็จะมีทั้งสิ้นสามสถานีด้วยกันครับก็จะมีในส่วนของ สถานีบางซ่อนนะครับแล้วก็จะมาตรงสถานีบางบำรุนะครับแล้วก็จะมาปิดท้ายที่สถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชันนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับที่ รู้สึกว่าเขากำลังมีการเร่งก่อสร้างกันอยู่นะครับตอนนี้นะฮะเพื่อที่จะ รองรับ การเปิดใช้งานแบบเต็มรูปแบบครับในช่วงกลางปีนะครับก็คือถึงแม้ว่ากลางปีเนี่ยจะยังไม่มีการเก็บค่าโดยสารนะก็เหมือนกับการเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้มาใช้งานนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็โซนตรงนี้นี่ก็จะมีทั้งสิ้นสามสถานีด้วยกันครับราคาเนี่ยก็จะ เท่าที่ผมดูมานะครับก็จะ อยู่ที่ไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ แต่ไม่สามารถเดินเข้าไปถ่ายได้แบบใกล้ๆนะครับเขาปิดทางเอาไว้นะฮะสำหรับ บริเวณจุดของส่วนที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบแล้วก็มีการเก็บเงินในเชิงพาณิชย์เนี่ยเดือนพฤศจิกายนของ ปีสองห้าหกสี่นะครับก็ปลายปีนี้นะครับ เราก็จะได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงกันแล้วนะครับก็ใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ยรู้สึกว่าจะ ใช้เวลาประมาณแปดปีนะครับ ปีสองห้าหกสี่นี่ก็จะมีรถไฟฟ้าเพิ่มมาอีกสายหนึ่งนะครับหลังจากที่เรามีสายสีเขียว สายสีน้ำเงินสายสีทองนะครับแล้วก็กำลังจะมีสายสีแดงครับอนาคตเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เป็นสายสีส้มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่เป็นสายสีชมพูเพิ่มเข้ามานะครับก็เดี๋ยวนี้นี่การเดินทางด้วยรถไฟฟ้านี่ก็ เริ่มที่จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยก็เริ่มครอบคลุมพื้นที่ต่างๆในกทมรวมไปถึงพื้นที่ย่านชานเมืองปริมณฑลมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ คืออนาคตเนี่ยจะมีในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงเกิดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันตรงนี้เนี่ยแต่เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็จากการเดินสำรวจแล้วเนี่ยก็จะพบว่าทางด้านของ ในจุดของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันเนี่ย การคมนาคมนะครับสำหรับคนที่ไม่มีรถยนต์นะครับหรือว่าไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่าเป็นสถานีรถไฟที่ตั้งอยู่ในซอยนะครับไม่ได้ตั้งอยู่บริเวณถนนใหญ่นะครับ การเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ต้องใช้รถสาธารณะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการแท็กซี่หรือว่าพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับหรือว่าพวกวินนะ ไม่มีพวกรถเมล์วิ่งผ่านเลยนะครับตอนที่ผมสังเกตมาเนี่ย แล้วก็ไม่มีในส่วนของที่เป็นรถสองแถวเลยนะครับ ส่วนใหญ่นี่ก็ต้องใช้พวกแท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยครับก็เป็นสุดทางครับสำหรับ จุดของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เนี่ยไปทางด้านนี้นี่ก็จะมุ่งหน้าไปทางภาคใต้นะครับ ทางจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานีพัทลุงนะครับสงขลาแล้วก็ยาวไปยัง สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับทางยะลาปัตตานีสุไหงโกลกที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ เอาครับนี่ก็เป็นในส่วนของบรรยากาศแบบคร่าวๆนะฮะสำหรับ บริเวณพื้นที่ของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ ก็กลางปีนี้เราก็จะได้ยนต์โฉมแล้วก็ได้ใช้บริการสำหรับในส่วนของ รถไฟฟ้า สายสีแดงกันแล้วนะครับ ซึ่งก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนครับจากสถานีกลางบางซื่อนะครับแล้วก็จะมีในส่วนที่ตัดเข้ามาตรงในส่วนของสถานีบางซ่อนแล้วก็สถานีบางบำรุแล้วก็ สถานี รถไฟฟ้าตลิ่งชันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับเท่าที่ผมเดินให้เห็นนะครับ จากส่วนของสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันก็มายังบริเวณด้านนอกครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของจุดรถไฟฟ้าสายสีแดงครับที่อยู่ประจำสถานีตลิ่งชันนะฮะ เอาครับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของ สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันครับที่ตั้งอยู่ที่แขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันในกรุงเทพมหานครครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ